วันนี้เพจให้ด้วยใจจะร่วมศึกษานะครับ ในหัวข้อที่ว่า ถ้า 60 วันไม่สามารถทำให้ได้ 60,000 นาที จะเกิดอะไรขึ้นครับ ในโฆษณาสตรีมของเรา ก็มีคำถามมานะครับ หลายคนสงสัยว่า ถ้าวันนี้ไม่สามารถที่ทำได้ 60,000 นาที ภายใน 60 วันจะเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้มีคนคอมเมนต์มาในคลิปวิดีโอที่ผมทำเนาะ 60 วัน 60,000 นาทีสามารถทำได้อย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็เลยออกมาอธิบายให้ฟังว่า ถ้าหากไม่สามารถทำให้ครบ 60,000 นาที ภายใน 60 วันแล้ว ยอดวิดีโอที่เราเกิดการรับชมจากผู้ติดตามหรือผู้ไม่ติดตามก็ช่าง ยอดมันจะหายไปหรือไม่ อันนี้ในความรู้สึกเรารู้สึกยังไงครับว่ามันคงจะปิดไม่ให้ทำต่อแล้วหรือว่า จะสามารถทำต่อไปตอนต่อไป หรือว่าจะไม่มีฟังก์ชันนี้เกิดขึ้นสำหรับคนที่ทำไม่ถึง 60,000 นาที วันนี้ผมมีคำตอบให้ครับว่ายอดวิดีโอมันจะหายหรือไม่ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมารู้หลักการในการนับ 60 วันก่อนนะครับ 60 วันนี่ความหมายคือนับไปตั้งแต่วันนี้ย้อนหลังไป 60 วันครับ สมมุติว่าวันนี้เนี่ยเราทำวิดีโอมาและมีผู้ชมชมมาแล้วทั้งหมดครับ ณ วันนี้คือวันที่ 60 เนาะ สมมุติวันนี้เป็นวันที่ 60 มีคนชมวิดีโอของเราทั้งหมดครับ 50,000 นาที สมมุติว่า 50,000 นาที ในวันที่ 60 ก็คือมันไม่พอ 60,000 ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดเป็นวันที่ 61 ล่ะ อะไรมันจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ที่เราสงสัยกัน นั้นตอบให้เลย ก็คือวันที่ 1 ถึง 60 ระยะเวลาในการดู 50,000 นาที ไม่ถึง 60,000 ไม่ผ่านเกณฑ์ใช่ไหมครับ ไม่ผ่านเกณฑ์โฆษณาสตรีม พอเป็นวันที่ 61 ยอดในการดูวิดีโอของวันที่ 1 จะไม่ถูกนับเข้ามาครับ จะนับตั้งแต่วันที่ 2 จนถึงวันที่ 61 ซึ่งวันที่ 2 ถึงวันที่ 61 เนี่ยรวมกันเป็น 60 วันใช่ไหมครับ วันที่ 1 ไม่ถูกนับ สมมุติว่าวันที่ 1 เนี่ย เราทำยอดการชมวิดีโอได้ถึง 1,000 นาที ได้ถึง 1,000 นาทีนะ พอถึงวันที่ 61 ครับ ยอดการชมวิดีโอจะหายไป 1,000 นาที จะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 49,000 นาทีครับ ยอดหายไป 1,000 แต่ถ้าวันที่ 61 คุณสามารถทำการรับชมวิดีโอได้ 11,000 นาที ยอดก็จะครบ 60,000 ทันทีครับ ก็จะผ่านเกณฑ์นี้เลย นี่คือวิธีการนับ 60 วันครับ ฉะนั้นยิ่งเราปล่อยให้เวลาผ่านไป วันข้างหน้า เราก็ต้องพยายามทำวิดีโอให้ได้มากกว่าวันที่ผ่านมา จึงจะครบ 60,000 นาที ข้อดีมันก็คือ ช่วงแรกๆเนี่ยเราไม่ค่อยได้ทำวิดีโอ ยอดวิดีโอที่หายไปมันจะน้อยครับ ในช่วงต่อไปภายภาคหน้า ที่เราจะเริ่มทำกันเนี่ย ซึ่งได้ทิ้งคอร์สไปแล้วเนี่ย 60 วัน 60,000 นาทีเนี่ย ถ้าเราเริ่มทำวิดีโอขึ้นมาเยอะๆเยอะๆครับ เป็นวิดีโอที่น่าสนใจด้วยนะ คนจะได้ดูเยอะ วันนี้มีคนดูเยอะๆเยอะๆ การเวลามันผ่านไปเรื่อย ช่วงเวลา 60 วันเนี่ย เราไปค่อมกับช่วงเวลาที่เราอัพวิดีโอเยอะๆ ยอดการดูมันก็จะพุ่งขึ้นเร็วขึ้น ฉะนั้นไม่ต้องกลัว 60 วันครับ ให้เราทำวิดีโอออกมาเยอะๆเลยครับ และขอให้เป็นวิดีโอที่มีคุณภาพนะครับ ยอดการดูมันก็จะเพิ่มขึ้น เวลามันผ่านไปมันลดก็จริงครับ แต่เวลาข้างหน้า ถ้าเรามีวิดีโอที่คุณภาพ มันก็จะเพิ่มยอดวิดีโอครับ เมื่อสามารถครบ 60,000 นาทีก็ผ่านเกณฑ์ได้ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องพอถึงวันที่ 60 จะเป็นยังไง ก็จะเป็นอย่างนี้ที่ครับ ตามที่ผมอธิบายนั่นเอง ก็คือยอดหายไป1วัน เราก็ไปทำเพิ่มข้างหน้าได้ อันนี้พอจะมองภาพออกใช่ไหมครับ แล้วผู้ติดตามล่ะ ผู้ติดตามก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม เช่น 3,000 คนผู้ติดตาม 60 วันแล้ว ยังไม่ได้ใช่ไหมครับ ยังไม่ถึง 5,000 ก็ยังอยู่งั้นเฉยๆก็ยังอยู่เรื่อยๆจนกว่าจะครบ 5,000 ที่จะผ่านเกณฑ์ เวลาเราครบไปแล้ว เราครบไป สุดท้ายก็รอแค่ผู้ติดตาม ฉะนั้น เรื่องวิดีโอเนี่ยน่าจะสำคัญกว่า เพราะว่าเราอยากจะทำให้มันครบ 60 วันในไว เพราะผู้ติดตามเนี่ยมันนิ่งอยู่แล้ว ฉะนั้นก็คือหน้าจากนี้ ใครที่ยังไม่เริ่มต้นทำวิดีโอยาว ให้เรานั้นเริ่มต้นนะครับ เพราะ 60 วันเนี่ยมันสามารถทำได้ ผมได้ทำวิดีโอไว้แล้วเนาะเราไปศึกษาดู ภายภาคหน้าของเราจะได้มียอดวิวที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ถ้ามันเลย 60 วันไปแล้วเนี่ย เป็นวันที่ 61 62 เนี่ย ยอดแรกๆที่เราไม่ได้ทำมา ผมเชื่อว่าส่วนมากช่วงแรกๆคนอะ ทำคลิปออกมาเนี่ย คนอาจจะยังดูเราไม่เยอะ หรือบางคนเนี่ยช่วงแรกๆทำมาเยอะเนี่ย แล้วช่วงหลังทำน้อยเนี่ย อันนี้ก็จะผ่านยากหน่อย ฉะนั้นรีบ active ตัวเองขึ้นมานะครับ ถ้าอยากผ่าน 60 วัน 60,000 นาที ฝากไว้ให้คิดนะครับว่าถ้าเราตั้งใจทำวิดีโอเนี่ย สุดท้ายมันก็จะได้ครับ ถ้าเราไม่ตั้งใจทำเนี่ยไม่ได้แน่นอน ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้เพจให้ด้วยใจ ให้คุณด้วยใจเสมอ ขอให้คุณสำเร็จด้วยดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ